ตัวละครนี้ก็คล้ายๆพีนะครับ ตรงที่ว่าเหมือนตอนแรกอย่างเงี้ยพีไม่คิดเลยว่าตัวพีเองอ่ะพีจะชอบทำวงการบันเทิง แต่พอเหมือนได้รู้จักกับบิวกิ้นด้วยแล้วตัวเขาเองเขามี passion ในด้านนี้มาก ก็ได้เริ่มทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันอย่างเงี้ยเออจริง ๆ มันเหมือนในเรื่องเลยตรงที่ว่าเริ่มหาอะไรจากสิ่งที่เราถนัดก่อนไหม
จริงๆไวรัลตัวนี้ก็มันเหมือนทำให้เรากล้าที่จะลงไปลองทำอะไรอย่างเต็มที่มั้งฮะว่าเฮ้ยการลองไปทำมันอ่ะมันไม่เสียหาย มันแค่เป็นเหมือนการเปิดประตูให้เรากล้าลงไปทำอะไรสักอย่างมั้งฮะ
สิ่งที่เราทำไม่ว่าอะไรก็ตาม แล้วเรามีความสุขที่จะทำมันอะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นการจุดประกายความฝันให้เราก็ได้ครับผม
那是我一直想要去带你去的海边，让我们互相折磨的时间，什么再见。哦哦哦。